สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมสยองขวัญอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมผีอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมว่าผมเคยเล่นไปแล้วแหละแต่วันนี้ก็จะมาเล่นอีกทีนะครับผมต้องรีบ cast ซะแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนมันจะตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ จังหวะที่เรากำลังเดินทางอยู่เนี่ยมันก็จะมีอุโมงค์แปลกๆเราอาจจะเดินไปผิดซอยก็เป็นได้นะ ถ้าเราดวงดีเราก็จะรอด แต่ถ้าเราดวงไม่ดีเราก็จะเจอผีนั่นเอง มีอยู่สองทางให้เราเลือก เราจะไปซ้ายหรือขวาดี ส่วนตัวชอบทางขวาอยู่แล้วชอบอะไรที่มันท้าทายเอ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้เว้ย เมื่อกี้เจอดีแล้วครับตัวหนึ่ง เจอดีแล้วที่หนึ่ง เพราะว่าทางนี้มันน่าจะไปได้โดยที่ไม่เจอผี เฮ้ย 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 นู่นไงทางออก โอ้โหย easy จัดประหลัดยังต้องถามถึงให้ตายเธอ โอ้โหเว้ย เมื่อกี้โฆษณามันขึ้นครับท่านผู้ชม โอเค เรามาต่อกันเถอะ เราอยู่ด่านที่สองแล้วนะ ให้ตายด่านแรกเมื่อกี้มาโคตร easy เลยนะ จังหวะนี้แหละที่เราอาจจะเจอดีก็เป็นได้นะ มันเป็นจังหวะที่มันมีทางแวะอย่างเงี้ยนะ ทำไมอุโมงค์ตรงนี้มันมืดจังเลยวะ มีอยู่สองทางให้เลือกด้วย ฉันจะไปตรงไหนดีที่ว่าอาจจะไม่เจอดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ข้างหน้ามันตันผมว่าผีน่าจะซ่อนอยู่ ตรงนี้น่าจะมีที่เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย อันนี้มันทางที่เรามานี่ ใช่ไหมวะ ทางที่เรามานั่นเนี่ย เออ มันคือทางที่เรามา ฝั่งนี้น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถไปได้ ตอนนี้เป็นด่านที่สองแล้วนะ ขอสักสิบนาทีแล้วกัน ผมว่าฝนคงไม่ตกตอนนี้นะครับ กลัว กลัวฝนตกตอนเนี้ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยโดนผีหลอกตาย เอาใหม่สิครับ รออะไร เจอผีหลอกตายครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันที่ที่เราเจอนี่ใช่ไหม ที่เราเจอดีสีธัญญานะ ที่เราเจอดีสีธัญญา อุโมงค์เนี้ย ไม่ใช่ว่าใครมันก็จะมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้ได้นะ ผมเจอทางออกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตายเธอมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง เรียบร้อยไปด่านที่สามกันเลย ใครมันจะไปรู้แล้วว่าเรามันโสดให้ตายเถอะ อุโมงค์เนี้ย มันก็เหมือนกับชีวิตจริงนั่นแหละ เราเดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมาย เราไม่รู้เลยว่า วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราไม่สามารถกำหนดชะตากรรมตัวเองได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ ตอนนี้เลือกที่จะหาคนของใจสักคนมันก็ไม่มี มันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆเลยนะ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเราหรือว่าเป็นแฟนของเรานี่ให้ตายสิ แม้แต่ทางเขาวงกตที่เราเดินอยู่เนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ไหน ทำได้อย่างเดียวคือต้องวนไปเรื่อยๆ โอ้ยเหี้ย โอ้ย โดนผีหลอกตายอีกแล้ว อุโมงค์ผีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเดินออกไปจากที่นี่ได้แบบสบายใจเฉิมได้นะ มัน มีอยู่หลายที่ที่เราไม่รู้ แต่ถ้าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ที่เราเล่นเนี่ย มันมี ประตูให้เราเปิดเนี่ย เฮ้ย ถ้าผมเดินไปนี่ผมเจอดีเลยนะ ไอ้เหี้ยทางตันอย่างนี้ผมว่ามีดีว่ะ เนี่ย สองที่เลย ที่มันเป็นที่ที่เรามา ตรงนี้เป็นที่ที่เรามุดนี่ ใช่ปะ มันเหมือนที่ที่เรามาแล้ว แต่ว่าฝั่งนู้นเราน่าจะยังไม่ไป ทำไมมันไปยากแท้วะ เฮ้ย เดี๋ยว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 คุ้นคุ้นรู้สึกว่ามาแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ยังไม่มาแน่ๆเลยให้ตายเถอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อยากจะบอกให้รู้ ว่ากล้าเล่นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย คุ้นๆว่ะ เจอที่ผีแล้ว เจอที่ที่ผีอยู่แล้ว นี่มันด่านที่สามเลยนะ มันก็จะไกลแล้วก็จะยากขึ้นซับซ้อนขึ้น ให้ตายเถอะ เจ้าผีเนี่ยไอ้ผี ถุงห่อศพเนี่ยผมเล่นตั้งแต่นั่นแล้วนะ มันจะมีเกมเก่ามันอยู่นะครับ เป็นประตูเปิดประตูเหมือนกัน มันก็จะเป็นผีนี่แหละ อันนี้คือมันเป็นเกมใหม่ แต่มันออกนานแล้วแหละ เอ้ย นี่ไงทางออกของชีวิตของข้าให้ตายเถอะ เออเฮ้ย เรียบร้อยครับ ทำไมมันมาโผล่ด่านที่สามเหมือนเดิมวะเนี่ย มีอยู่สองทางให้เลือกด้วยนะ หรือว่าเรากลับไปที่เดิม เฮ้ย มีสามทางให้เลือก ชีวิตเราก็มีอยู่สามทางให้เลือกตอนนี้ ถ้าแฟนมันหายากนะ มันก็จะมีอยู่สามทางเลือก หนึ่งก็คือโสด สองก็คือโสด สามก็คือโสด สรุป มึงโสดยันตายเลยอ่ะ ไอ้ตายเถอะ เฮ้ย เฮ้ย เจอผีเว้ย เจอผีหลอกเว้ย เสียงอะไร ติ้งตอง เหมือนกับมีโฆษณา เอ้ยไม่ใช่ดิ ข้อความอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แค่อย่าเด้งขึ้นมาหน้าจอก็พอแล้ว เกมนี้เมื่อก่อนมันฟรีนะ หมายถึงแบบ เออมันก็ฟรีอยู่แล้วแหละ หมายถึงมันไม่ต้องใช้เน็ตอะ แต่นี่มันต้องใช้เน็ตแล้ว เฮ้ย ดูอุโมงค์ตรงนี้สิ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแปลกไปจากที่นี่ แต่ตอนนี้ผมมายืนอยู่ณจุดนี้ได้ยังไง นี่มันด่านที่สองเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมด่านที่สองมันเปลี่ยนไปอะ หรือว่ามันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง เมื่อกี้ผมจบด่านที่สามแล้ว เฮ้ย ประตูมันอยู่นี่นี่เอง โอ้ย ผมจะบอกว่าเล่นเกมเนี่ย ผมจะเล่นประมาณสิบนาทีนะ มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยนานมาก กำลังพอดีครับ เสียเวลาให้ผมสักสิบนาทีได้ไหม เข้ามาดูกันเถอะ ผมจะเจอผีในนี้คนเดียว จน จะหลอนแล้ว ผีมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายหรอก สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะมันน่ากลัวแน่ แต่สำหรับคนที่เคยเล่นแล้ว โอ้ มันมีภูมิคุ้มกันที่ดี เฮ้ย เนี่ย ไอช่องว่างแบริ่งเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นทางหลอกเรา มันเข้าให้เราไปเจอผีมันถูกฝังอยู่ใต้นั้นแหละครับ เราอย่าไปเลยให้ตายเถอะ ส่วนตรงเนี้ย ผมว่านะ ผมโดนหลอกให้มาทางตันอีกแล้วมั้งเนี่ย ทำไมที่นี่มันมืดจังเลย แถมเสียงเพลงมันก็ช่างบิ้วอารมณ์ซะจริง ให้ตายดิ้นดิ พระเจ้า ผมเฮ้ย หลบหน้ามันก่อน มึงยังอยู่ไหม มึงยังอยู่ไหม มึงยังยืนอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน้ามึงหน่อยดิ มึงหน้าตามเป็นยังไงวะ เฮ้ย ผีกินหมากด้วยครับ ดูดิ ปากดำปากเบี้ยวเลย โอ้ยตายดิ้นนี่วะ ผีอะไรหน้าตาขี้เหร่ชิบหาย ฝั่งนั้นก็ไปไม่ได้นะ แสดงว่าตอนนี้เรามาเจอดีแล้ว โชคดีที่มันไม่กินตับแล้วหลับไปด้วยกันกับเราครับ ถ้าผมเจอมันกินตับแล้วหลับไปด้วยเนี่ย โอ้โห งานงอกเลยต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันมีสองทางให้เลือก เอ้ย มันมีอยู่ทางเดียว ตรงที่เรามานี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ฮะ ตัวที่เราโผล่ เอ้ย ตรงนั้นมันมีความสว่าง มันมีความสว่างอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้มันประมาณสิบนาทีแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นทางออกของที่เรามานี่ มันเป็นทางที่เรามา เพราะฉะนั้นแล้ว ทางที่เราควรไปต่อมันน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันหมดทางแล้วเนี่ย แล้วผมต้องไปตรงไหนอ่ะ ไอ้ผีนั่นมันก็ยืนสกัดหน้าเราอยู่อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ย ดูสิ โอ้ยเชี่ยเอ้ย หัวเราะหาพ่องเหรอคะ ไอ้เหี้ยเขาตกใจเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็เจอผีนะเนี่ย เฮ้ย ฝั่งนี้ไม่มีผี มันเป็นไอ้นี่ครับ ถ้าเป็นขุดอุโมงค์ประมาณนี้มันเป็นเหมือนกับ ที่เขาขุดแร่กันนะครับ พวกพลอยพวกอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ผีนั้นมันยังยืนอยู่ที่เดิมเลยว่ะ ตรงนั้นมันตันหรือเปล่าวะ มีที่ให้กูไปปะเนี่ย ฮะ ไปนะ เอ้ย เข้าไปปั๊บโดนตบปุ๊บเลย แล้วมันก็หลอกกูดื้อๆอย่างนี้เนี่ยนะ โธ่เอ้ย ไอ้ทิศ เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผม คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ